รถถังแท้ง T ยี่สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานรถถังในประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างใหม่ให้ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ เดิมที T ยี่สิบหก เป็นรถถังเบาของสหภาพโซเวียตที่มีชื่อเสียงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และสงครามโลกครั้งที่ สอง แต่ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มันได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้กลายเป็นยานเกราะอัจฉริยะที่ล้ำสมัย เต็มไปด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบควบคุมดิจิทัล และพลังเครื่องยนต์ไฮบริดที่เหนือระดับ ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคานั้นทำให้แท้ง T ยี่สิบหก กลายเป็นสุดยอดรถถังแห่งอนาคตที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความล้ำยุคได้อย่างลงตัว ภายนอกของแท้ง T ยี่สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งคันตัวถังทำจากเกราะคอมโพสิตชนิดพิเศษที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและต้านทานกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้ดีเยี่ยม รูปทรงมุมเหลี่ยมช่วยให้สะท้อนแรงปะทะและลดการตรวจจับจากเรดาร์ ระบบพรางตัวแบบแปรสีอัตโนมัติสามารถเปลี่ยนลายพรางให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เช่นทะเลทรายป่าหรือเมืองใหญ่ด้านหน้ารถถังติดตั้งกล้องอินฟราเรด เซ็นเซอร์ตรวจจับกลางคืนและไฟเลดกำลังสูงส่วนป้อมปืนได้รับการออกแบบใหม่ให้เพรียวลมและลดแรงต้านขณะเคลื่อนที่ ระบบช่วงล่างและสายพานได้รับการพัฒนาให้แข็งแรงและยืดหยุ่นกว่าเดิม ทำให้สามารถวิ่งผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถวิ่งในพื้นที่วิบากได้ที่ความเร็วถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บโดรนและกระสุนสำรองที่ด้านหลัง เพิ่มความสามารถในการรบระยะไกลและการลาดตระเวนได้อย่างยอดเยี่ยม ภายนอกของมันยังคงกลิ่นอายของรถถังยุคเก่า แต่เต็มไปด้วยพลังของเทคโนโลยีแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเข้าสู่ภายในห้องควบคุมของแท้ง T ยี่สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะพบว่ามันแตกต่างจากรถถังยุคก่อนอย่างสิ้นเชิง ภายในเต็มไปด้วยจอทัชสกรีนแผนที่โฮโลแกรม และระบบ เอ ไอ ที่ช่วยในการนำทางและตรวจจับศัตรู ลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิง และคนขับนั่งในเก้าอี้แบบสบายมีระบบปรับอากาศและหมวก เอ อาร์ ที่สามารถมองเห็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวได้แบบเรียลไทม์ทุกข้อมูลการต่อสู้จะถูกฉายผ่าน เอช ยู ดี เช่นตำแหน่งศัตรูระยะยิงความลาดชันของพื้นและสถานะกระสุน ระบบเก็บเสียงแอร์และการสั่นสะเทือนทำให้ภายในรถเงียบและมั่นคง แม้ในขณะขับเคลื่อนบนพื้นขรุขระ ระบบฟอกอากาศสามารถป้องกันแก๊สพิษหรือฝุ่นรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอ ไอ ประจำรถที่มีชื่อว่า เค โอ เอ็น ที อาร์ โอ แอล ยี่สิบหก จะช่วยคำนวณกลยุทธ์ควบคุมการยิงและตอบสนองต่อการโจมตีอัตโนมัติในเสี้ยววินาที ทำให้ลูกเรือมีสมาธิกับการต่อสู้ได้เต็มที่ ด้านสมรรถนะแท้ง T ยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้ากำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมพลังงานเต็มถัง ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าช่วยให้สามารถเคลื่อนที่แบบไร้เสียงและตรวจจับยากขึ้นในโหมดลอบโจมตี ป้อมปืนติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิด และกระสุนอัจฉริยะควบคุมด้วยระบบนำวิถี พร้อมด้วยปืนต่อต้านโดรน และแท่นยิงขีปนาวุธอัตโนมัติที่ยิงได้ไกลถึง ห้า กิโลเมตร ในด้านราคารถถังแท้ง T ยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และอาวุธที่ติดตั้ง ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถถังหนักระดับเดียวกันอย่างอาบแรมหรือลีโอพาร์ดสองเพราะมันให้ความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยในขนาดที่กระทัดรัดกว่า สรุปแล้วแท้ง T ยี่สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการฟื้นคืนชีพของตำนานในรูปแบบใหม่ที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่คือการปฏิวัติรถถังเบาให้กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์แห่งอนาคต ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ พลังเครื่องยนต์ไฮบริดและระบบป้องกันขั้นสูงรถถังคันนี้คือสัญลักษณ์ขององค์การรวมอดีตและอนาคตไว้ในหนึ่งเดียว ตำนานที่กลับมาในรูปลักษณ์ของนวัตกรรมอัจฉริยะ